สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเริ่มต้นจากเสียงหลุดที่ปักกิ่งค่ะ
อ๋อครับ เหตุการณ์ฮอตไมค์ระหว่างท่านปูตินกับท่านสีจิ้นผิงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ที่มันน่าสนใจกว่าเสียงหลุดธรรมดาธรรมดาก็คือ เนื้อหาที่คุยกันนี่สิคะ
ครับ ไม่ใช่เรื่องการเมืองตามที่เราคาดกัน
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นเรื่องแบบว่าเทคโนโลยีชีวภาพอะไรงี้ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่คนเราจะอายุยืนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
โห ฟังดูหลุดโลกไปเลยนะครับตอนแรก มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ นี่คุยเล่น ๆ กัน หรือว่ามันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่า
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยจะลองมาปะติดปะต่อเรื่องนี้กันดูค่ะ โดยใช้ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งข่าวหลัก ๆ อย่าง The Guardian เอ พี Reuters Times of India
ครับ แล้วก็มีช่องเจ็ดของไทยด้วย รวมถึงพวกงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ บทความเชิงจริยธรรมต่างๆ เราจะมาดูกัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ บทสนทนาเนี้ยมันซ่อนอะไรไว้บ้าง ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์จริง ๆ ที่อาจจะทำให้เอ่อชีวิตยืนยาวเป็นจริงได้
ครับ แล้วก็แรงจูงใจของผู้นำเอง ทั้งส่วนตัว ทั้งเรื่องระดับชาติ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ผลกระทบที่จะตามมาถ้าเกิดว่าการตามหาชีวิตยืนยาวหรือว่าว่าเกือบจะเป็นอมตะเนี่ยมันทำได้จริงขึ้นมา
น่าสนใจมากครับ
งั้นเรามาเริ่มดูรายละเอียดที่เขาคุยกันก่อนดีไหมคะว่ามันมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ คือข้อมูลที่หลุดออกมาจากล่ามของปูตินเนี่ยนะครับ เขาพูดประมาณว่าเทคโนโลยีชีวภาพกำลังพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็มีประโยคเด็ดที่ว่า อวัยวะมนุษย์ปลูกถ่ายได้เรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งอยู่นานยิ่งดูเด็กลง
โห
แล้วก็ปิดท้ายว่าสามารถบรรลุความเป็นอมตะได้นะครับ
โอ้โห ฟังดูแบบสุดยอดไปเลยนะคะ แล้วทางท่านสีจิ้นผิงว่ายังไงบ้างคะ
ท่านสีก็ตอบรับในทำนองเดียวกันครับ บอกว่ามีคนทำนายว่าศตวรรษนี้ คนอาจจะอายุถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
ขนาดนั้นเลย
ครับ และยังพูดติดตลกนิด ๆ ด้วยว่า ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ ก็ยังเหมือนเด็กอยู่เลย
อือหือ
ซึ่งที่น่าสนใจคือตอนหลัง ท่านปูตินก็ออกมายอมรับกับสื่อจริง ๆ นะครับว่าคุยเรื่องนี้กัน
เอายอมรับด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ บอกว่าคุยกันเรื่องแนวโน้มอายุขัยที่เพิ่มขึ้น โดยอ้างถึงวิธีการทางการแพทย์สมัยใหม่ แล้วก็พูดถึงการปลูกถ่ายอวัยวะด้วย
อืม แสดงว่าไม่ใช่แค่คุยเล่น ๆ แล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ บริบทมันทำให้เรื่องนี้มีน้ำหนักขึ้นเยอะเลย คือผู้นำทั้งสองท่านอายุ เจ็ดสิบ กว่าๆแล้ว
ค่ะ ก็เป็นวัยที่คนทั่วไปก็เริ่มคิดเรื่องสุขภาพเรื่องอายุขัยกันแล้ว
ถูกต้องครับ แต่ในเคสของผู้นำระดับนี้มันอาจจะพ่วงเรื่องอำนาจเข้ามาเกี่ยวด้วย
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะถ้าเราย้อนไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย อย่างท่านสีจิ้นผิงก็มีการแก้รัฐธรรมนูญ ยกเลิกข้อจำกัดวาระไปแล้วปี สองพันสิบแปด
ครับ ส่วนท่านปูตินก็แก้รัฐธรรมนูญเหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบ ให้ตัวเองอยู่ในอำนาจต่อได้ถึงปี สองพันสามสิบหก นู่นเลย
มันเลยดูเหมือนว่าไอ้ความอยากที่จะอายุยืนยาวเนี่ย มันไปสอดคล้องกับความต้องการที่จะอยู่ในอำนาจให้นานที่สุดด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้สูงครับ คืออาจจะมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพส่วนตัวแล้ว แต่เป็นการพยายามจะรวมเอาอำนาจทางการเมือง กับอำนาจเหนือชีววิทยาของตัวเองเข้าไว้ด้วยกัน
อือหือ
การมีชีวิตยืนยาวขึ้น มันก็เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยต่ออายุอำนาจทางการเมืองไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีกำหนดเลยนะครับ
แล้วแนวคิดแบบนี้มันสะท้อนออกมาในระดับนโยบายของประเทศเขาด้วยไหมคะ
มีครับ อย่างในรัสเซียเนี่ยชัดเจนเลย มีรายงานว่าท่านปูตินสั่งตั้งศูนย์วิจัย ชื่อเทคโนโลยีใหม่เพื่อการรักษาสุขภาพ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง
ค่ะ
เป้าหมายคือต่อสู้กับความชราโดยเฉพาะเลย
โห ตั้งเป้าชัดเจนมาก
ครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับคนใกล้ชิด อย่างคุณมิเคล โคโวชุก ผู้อำนวยการสถาบันเคอร์ชาตอฟ ที่ดูจะแบบว่าหมกมุ่นกับการวิจัยด้านความเป็นอมตะเลย แล้วก็ลงทุนเรื่องการพิมพ์อวัยวะสามมิติด้วย
มีเรื่องคนใกล้ชิดด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องทุนวิจัยให้ลูกสาวท่านปูติน คุณมาเรีย วูรอนทวา ศึกษาเรื่องการฟื้นฟูเซลล์พันธุกรรม ซึ่งงานวิจัยนี้ก็เชื่อมโยงกับคุณโคโวชุกอีกที โดยเน้นไปที่เทคโนโลยีชะลอความชราของเซลล์ ระบบประสาท อะไรพวกนี้ครับ
อืม ดูจริงจังมากนะคะทางรัสเซีย แล้วทางจีนล่ะคะ เขามีแรงผลักดันจากมุมไหนบ้าง
ทางจีนอาจจะต่างออกไปหน่อยครับ คือเขาเจอปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากร อัตราเกิดต่ำ แต่คนสูงอายุเพิ่มเร็วมาก
อ๋อค่ะ ปัญหาสังคมผู้สูงอายุ
ใช่ครับ จีนก็เลยทุ่มงบมหาศาลเลยกับสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจผู้สูงอายุหรือ Silver Economy
Silver Economy
ครับ คาดการณ์กันว่าตลาดนี้จะโตแบบก้าวกระโดดเลย จากประมาณ แปดแสนล้านดอลลาร์ปี สองพันยี่สิบห้า ไปเป็น สาม ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ เขาก็ลงทุนทั้ง เอ ไอ หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ อุปกรณ์การแพทย์ที่สวมใส่ได้ ระบบแพทย์ทางไกล
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้หลาย ๆ อย่างมันก็เกี่ยวพันหรือเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีเพื่อยืดอายุขัยเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าบทสนทนาสั้นๆ ที่หลุดมาวันนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งเลยนะคะ ที่ข้างใต้มันมีทั้งเรื่องความต้องการส่วนตัวของผู้นำ ยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ที่กำลังมาแรงมาก
ถูกต้องครับ มันมาบรรจบกันพอดี
ๆ งั้นเราลองมาดูเรื่องวิทยาศาสตร์กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าไอการยืดอายุขัยเนี่ย ตอนนี้มันไปถึงไหนกันแล้ว
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องยืดอายุขัยเนี่ยวิธีที่คนคุ้นเคยที่สุดก็คงเป็นการเปลี่ยนอะไหล่
ค่ะ การปลูกถ่ายอวัยวะ
ใช่ครับ แต่ปัญหาเดิมๆเลยคืออวัยวะบริจาคจากคนมันไม่เคยพอ
ใช่ค่ะ รอกันนานมาก
ครับ วิทยาศาสตร์ก็เลยพยายามหาทางออกใหม่
หนึ่งในนั้นที่ได้ยินบ่อยๆ คือ xenotransplantation ใช่ไหมคะ การใช้อวัยวะจากสัตว์
ๆ ใช่ครับ โดยเฉพาะจากหมูที่เขาเอามาดัดแปลงพันธุกรรม
ทำไมต้องเป็นหมูคะ
เอ่อ หลักๆ คือขนาดอวัยวะใกล้เคียงกับมนุษย์ แล้วก็เรื่องการเพาะพันธุ์ทำได้ง่ายกว่าสัตว์ชนิดอื่นครับ แต่ปัญหาใหญ่คือร่างกายเรามันต่อต้านรุนแรงมาก ที่เรียกว่า hyper acute rejection
อ๋อ คือเคยใส่เข้าไปปุ๊บร่างกายโจมตีเลย
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีตัดต่อยีนอย่าง CRISPR แคส ไนน์
ค่ะ ตัวดังอีกแล้ว
ครับ ตัวนี้มันช่วยให้นักวิจัยเข้าไปแก้ยีนหมูได้แม่นยำขึ้นเยอะเลย คือไปปิดยีนที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันเรา หรือใส่ยีนมนุษย์เข้าไปแทนเพื่อลดการต่อต้าน
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ทำได้จริงแค่ไหน
ก็เริ่มเห็นความสำเร็จในขั้นทดลองมากขึ้นครับ มีการปลูกถ่ายหัวใจไตจากหมูที่แก้พันธุกรรมแล้ว ไปให้ผู้ป่วยสมองตาย เพื่อดูการทำงานระยะสั้น
อ๋อ
หรือแม้แต่ในเคสผู้ป่วยจริง ๆ บางราย เพื่อแบบว่ายืดชีวิตออกไปก่อน แม้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับ ยังมีความท้าทายเยอะ แต่ก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากในการแก้ปัญหาขาดแคลนอวัยวะ
อืม ก็น่าตื่นเต้นนะคะ แล้วอีกแนวทางที่ดูล้ำไปอีกคือ ทรี ดี Bioprinting พิมพ์อวัยวะขึ้นมาเลย อันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้คือแบบว่าไฮเทคสุด ๆ เลยครับ แนวคิดคือใช้เซลล์ของผู้ป่วยเองมักเป็นเหมือนหมึกพิมพ์
ใช้เซลล์ตัวเองเลย
ใช่ครับ ข้อดีคือตัดปัญหาเรื่องการต่อต้านจากภูมิคุ้มกันไปได้เลย เพราะเป็นเซลล์เราเอง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
แต่ความยากมันอยู่ตรงที่จะสร้างโครงสร้างหรือ scaffold ให้นั่งร้านสำหรับเนื้อเยื่ออ่อนๆ อย่างหลอดเลือดหรือกล้ามเนื้อเนี่ย ให้มันแข็งแรงพอแล้วก็ทำงานได้จริงยังไง
ค่ะ นึกภาพตามแล้วยากจริง
ครับ แต่ก็มีความคืบหน้านะครับ อย่างล่าสุดมีนักวิจัยจาก Northeastern University เขาพัฒนาวัสดุพิมพ์เป็นไฮโดรเจลแบบใหม่ ที่มันยืดหยุ่น แล้วก็เอื้อให้เซลล์เติบโตได้ดีมาก
ๆ ค่ะ
สามารถพิมพ์โครงสร้างเนื้อเยื่อที่ซับซ้อนขึ้นได้ เป้าหมายคือให้วัสดุนี้เป็นแค่โครงชั่วคราว พิมพ์เสร็จเซลล์เราก็สร้างเนื้อเยื่อจริงขึ้นมาแทนที่ แล้ววัสดุมันก็สลายไปเอง
เหมือนสร้างอะไหล่ชีวภาพขึ้นมาใหม่เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้อวัยวะหมู หรือการพิมพ์อวัยวะ มันก็ยังเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ดี คืออวัยวะเสียแล้วค่อยเปลี่ยน
ใช่ครับ
แต่วิทยาศาสตร์กำลังมองไปไกลกว่านั้น คือจะไปจัดการที่ต้นตอของความแก่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือการเข้าไปแทรกแซงหรือชะลอกระบวนการชรา ในระดับเซลล์ ระดับพันธุกรรมเลย
โห
ซึ่งเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันดูใกล้ความจริงมากขึ้น ก็คือ CRISPR แคส ไนน์ อีกแล้วครับท่าน
มาอีกแล้วนะคะ เทคโนโลยีตัดต่อยีนตัวนี้
ครับ เพราะมันแม่นยำมาก ช่วยให้เราเข้าไปแก้ยีนที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการแก่ชราได้โดยตรง
เช่นยีนอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างกลุ่มยีน Sirtuins ครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องซ่อมแซม ดี เอ็น เอ หรือยีน ฟ็อกโซ ทรี ที่เกี่ยวกับความทนทานต่อความเครียดของเซลล์
อ๋อ อ
หรือแม้แต่พยายามลดผลกระทบจากยีนที่ทำให้เกิดโรคแก่ก่อนวัยอะไรแบบนี้ครับ
แล้วเรื่องเทโลเมียร์ล่ะคะ ที่เขาชอบพูดกันว่าเป็นเหมือนนาฬิกาชีวิตของเซลล์ อันนี้เกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ เทโลเมียร์มันคือส่วนปลายสุดของโครโมโซม เหมือนปลอกพลาสติกที่ปลายเชือกรองเท้า
ค่ะค่ะ
ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวไอ้เทโลเมียร์เนี่ยมันจะหดสั้นลงเรื่อยๆ พอสั้นถึงจุดหนึ่ง เซลล์ก็จะหยุดแบ่งตัว แล้วก็เข้าสู่ภาวะแก่ที่เรียกว่า senescence
อืม แล้วร่างกายเราทำอะไรกับมันได้เหรอคะ
ร่างกายเรามีเอนไซม์ชื่อ telomerase ครับ ที่ช่วยต่อเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นได้ แต่ปกติมันจะทำงานแค่ในเซลล์ไม่กี่ชนิด เช่น เซลล์ต้นกำเนิดหรือเซลล์มะเร็ง
อ้าวเซลล์มะเร็งก็ใช้เหรอคะ
ใช่ครับ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวได้ไม่หยุด
อ๋อ ค่ะค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ก็เลยสนใจตรงนี้มากว่าจะทำยังไงให้ควบคุมเทโลเมเรสหรือความยาวเทโลเมียร์ในเซลล์ปกติได้ เพื่อชะลอความแก่
มีวิธีไหมคะ
ก็กำลังศึกษากันหลายทางครับ ทั้งพยายามทำความเข้าใจโปรตีนที่คอยปกป้องเทโลเมียร์หรือแม้แต่ใช้ คริสเปอร์ เข้าไปควบคุมความยาวเทโลเมียร์โดยตรงเลย
โห ถ้าทำได้นี่คือ
ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การชะลอวัยอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ซึ่งผมคิดว่านี่อาจจะเป็นภาพที่ท่านปูตินกับท่านสีจิ้นผิง นึกถึงอยู่ก็ได้ตอนที่พูดถึงอายุ ร้อยห้าสิบ ปี หรือความเป็นอมตะ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนอะไหล่แล้ว แต่คือการเข้าไปปรับแก้กลไกพื้นฐานของความแก่เลย
ใช่ครับ มันคือการแทรกแซงในระดับที่ลึกกว่านั้นมาก
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่าวิทยาศาสตร์ไปไกลจริง ๆ แต่พอยิ่งเห็นว่ามันทำได้ มันก็ยิ่งเกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะว่าเอ่อทำไมเราถึงอยากจะทำแบบนั้น อะไรเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังความต้องการที่จะยืดอายุหรือกระทั่งเอาชนะความตายคะ
คำถามนี้น่าสนใจมากครับ มันพาเราไปสู่แนวคิดเชิงปรัชญาที่เรียกว่า Transhumanism
Transhumanism หรือลัทธิเหนือมนุษย์
ครับ ประมาณนั้น คือเป็นแนวคิดที่สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุง ขยายขีดความสามารถของมนุษย์ ให้เหนือกว่าข้อจำกัดทางชีววิทยาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุขัย ความคิด สติปัญญา ร่างกาย
มันต่างจากแนวคิด Humanism หรือมนุษยนิยมยังไงคะ
Humanism แบบเดิมจะเน้นปรับปรุงโลก ปรับปรุงสังคม ให้มันดีขึ้น เหมาะกับมนุษย์มากขึ้น
ค่ะ
แต่ Transhumanism เนี่ยมองไปถึงการปรับปรุงตัวมนุษย์เองเลย ด้วยเทคโนโลยีเพื่อให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไป
ฟังดูมีทั้งด้านที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากังวลนะคะ
ใช่ครับ ก็มีทั้งคนที่สนับสนุนแล้วก็คนที่วิจารณ์ ฝ่ายที่วิจารณ์ก็จะกังวลว่า เอ๊ะ มันจะลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ลงไปหรือเปล่า ทำให้เรามองตัวเองเป็นเหมือนเครื่องจักรกลที่อัปเกรดได้
ค่ะ อาจจะเสียมิติทางจิตวิญญาณ ความรัก การเสียสละอะไรพวกนี้ไป
ครับ ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนก็จะมองว่า นี่แหละคือการยกระดับศักดิ์ศรีมนุษย์อย่างแท้จริง คือการปลดปล่อยเราให้พ้นจากความทุกข์ ความเจ็บป่วย ความเสื่อมถอยทางร่างกาย
อืม ไม่ว่าเราจะคิดยังไงกับแนวคิดนี้ แต่ที่แน่ ๆ คือเรื่องการยืดอายุขั้นสุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในแวดวงนักปรัชญาหรือนักวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันกลายเป็นสิ่งที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนมหาศาล จากกลุ่มคนที่มีอำนาจ มีเงิน โดยเฉพาะในซิลิคอนแวลลีย์
อ๋อ พวกมหาเศรษฐีสายเทคโนโลยี
ใช่ครับ มีรายงานเยอะมากทั้งเจฟเบซอสของ Amazon Larry Ellison ของ Oracle Peter Thiel อดีตผู้ก่อตั้ง PayPal พวกนี้ทุ่มเงินมหาศาลเลยนะครับ ให้กับบริษัทสตาร์ทอัพที่วิจัยเรื่องการชะลอวัย การยืดอายุขัย
ทำไมเขาถึงสนใจเรื่องนี้กันขนาดนั้นคะ
ก็มีคำพูดน่าสนใจจากชอนพาร์เกอร์ อดีตประธาน Facebook นะครับ เขาเคยพูดทำนองว่าในฐานะมหาเศรษฐีเนี่ย เขาก็คาดหวังจะเข้าถึงการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด และอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นอมตะ
โห คำว่าชนชั้นอมตะนี้ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันสะท้อนความกังวลเรื่องความเหลื่อมล้ำเลย
ถูกต้องครับ นี่คือความเสี่ยงใหญ่มาก ๆ ที่เรียกว่าช่องว่างแห่งความอมตะ หรือ immortality gap
ค่ะ
ถ้าเทคโนโลยีพวกนี้มันออกมาแล้วแพงมาก เข้าถึงได้เฉพาะคนรวยมาก ๆ สังคมมันจะถูกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนเลย
คือขั้วคนที่เป็นอมตะ หรือเกือบอมตะ กับคนธรรมดาที่ยังแก่ยังตายเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเลยครับ กลุ่มแรกคือคนที่จ่ายเงินเพื่อคงความหนุ่มสาว สุขภาพดี มีอำนาจต่อไปได้เรื่อยๆ อีกกลุ่มก็คือคนส่วนใหญ่ที่ยังใช้ชีวิตตามวงจรธรรมชาติ
มันท้าทายหลักการเรื่องความเท่าเทียมมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ท้าทายอย่างรุนแรงเลย และมันอาจจะนำไปสู่ภาวะสังคมหยุดนิ่ง หรือ social stasis ด้วย
สังคมหยุดนิ่ง หมายความว่ายังไงคะ
คือถ้าผู้นำหรือชนชั้นนำเดิมๆ ไม่มีการผลัดเปลี่ยนรุ่นเลย เพราะอายุยืนมากๆ หรืออาจจะไม่ตายเลยเนี่ย
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางสังคมมันก็จะเกิดยากขึ้น ความคิดใหม่ๆ หรือการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย มันอาจจะถูกขัดขวางด้วยคนรุ่นเก่าที่ยังกุมอำนาจอยู่
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าไม่มีเลือดใหม่เข้ามาเลย
ใช่ครับ ความคิดค่านิยมเดิมๆที่อาจจะล้าสมัยไปแล้ว มันก็จะยังคงอยู่ต่อไป
แต่ถ้ามองในแง่บวกบ้างล่ะคะ การที่คนอายุยืนขึ้น สุขภาพดีขึ้น มันน่าจะมีผลดีต่อเศรษฐกิจไม่ใช่หรอคะ
มีแน่นอนครับ เขามีคำเรียกว่า เงินปันผลจากอายุยืน หรือ Longevity dividend
ค่ะ
คือถ้าเราชะลอหรือป้องกันโรคที่มากับความแก่ได้ เช่นอัลไซเมอร์ โรคหัวใจ มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขไปได้มหาศาลเลย
จริงด้วยค่ะ ค่ารักษาโรคพวกนี้แพงมาก
ครับ มีประเมินในอเมริกาว่าแค่ชะลออัลไซเมอร์ได้เนี่ย อาจจะประหยัดได้เป็นแสนล้านดอลลาร์เลยนะ แล้วการที่คนทำงานได้นานขึ้น สุขภาพดีขึ้น มันก็เพิ่มผลิตภาพทางเศรษฐกิจได้อีก
แล้วตลาดที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนี้ก็น่าจะโตมากๆด้วย
โอ้ แน่นอนครับ คาดการณ์กันว่าตลาดเทคโนโลยียืดอายุเนี่ย จะโตจากหลักหมื่นล้านดอลลาร์ไปเป็นหลายแสนล้านดอลลาร์ได้ในไม่กี่ปีข้างหน้า
แต่มันก็มีด้านที่ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ ความท้าทายก็เยอะ อย่างแรกเลยคือ ระบบบำนาญสวัสดิการสังคมต่างๆ จะออกแบบใหม่ยังไงให้รองรับคนที่อายุยืนยาวมากๆได้
ค่ะ แค่ปัจจุบันก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ปัญหาในตลาดแรงงาน ถ้าคนรุ่นเก่าไม่เกษียณง่ายๆ คนรุ่นใหม่จะแทรกตัวขึ้นมายังไง จะเกิดความขัดแย้งระหว่างวัยหรือเปล่า
อืม ประเด็นนี้ก็น่าคิด
นี่ยังไม่รวมประเด็นจริยธรรมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ อย่างเรื่องความยุติธรรมในการเข้าถึงทรัพยากร
ค่ะ
แค่เรื่องจัดคิวรอรับบริจาคอวัยวะทุกวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาเลย ถ้ามีเทคโนโลยีที่ยืดอายุ ฟื้นฟูอวัยวะได้จริงเนี่ย ใครควรได้ก่อนจะใช้เกณฑ์อะไร
คำถามยากเลยนะคะ
ยากมากครับ แล้วมันก็มีคำถามที่ลึกลงไปอีก เกี่ยวกับคุณค่าของชีวิตและความตายเอง
หมายถึงว่าถ้าเราไม่ตายหรือตายยากมากๆ ความหมายของชีวิตจะเปลี่ยนไปไหม
ครับ มีนักคิดบางคนตั้งข้อสังเกตว่า บ่อยครั้งที่เราเจอความหมายของชีวิต ก็ตอนที่เราเผชิญกับความจำกัดของมันนะ
ค่ะ การที่เรารู้ว่าเรามีเวลาจำกัดทำให้เราต้องเลือกทำในสิ่งที่สำคัญ
ใช่ หรือเมื่อเราเจอสิ่งที่แบบว่ามีค่าพอที่เราจะยอมเสียสละบางอย่าง หรือแม้กระทั่งชีวิตให้
ค่ะ
ถ้าเป้าหมายสูงสุดมันกลายเป็นการรักษาชีวิตตัวเองไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ มันจะลดทอนมิติอื่น ๆ ของความเป็นมนุษย์ อย่างความกล้าหาญความเสียสละลงไปหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
ครับ ยังไม่นับเรื่องความปลอดภัยของตัวเทคโนโลยีเองนะ โดยเฉพาะการตัดต่อยีนเนี่ย เรายังไม่รู้ผลกระทบระยะยาวจริง ๆ แล้วว่ามันจะมี off target effects หรือผลกระทบต่อความหลากหลายทางพันธุกรรมของมนุษย์ในระยะยาวแค่ไหน
โห ฟังดูแล้วมีเรื่องให้ต้องคิดต้องพิจารณาเยอะมากๆเลยนะคะ สรุปแล้วบทสนทนาที่เหมือนจะส่วนตัวมากๆ ระหว่างผู้นำสองท่านวันนั้นเนี่ย
ครับ
จริงๆ มันเหมือนเป็นหน้าต่างบานเล็กๆ ที่เปิดให้เราเห็นภาพใหญ่มากๆ ของการมาบรรจบกันของสามกระแสหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ มีอะไรบ้างนะครับ ทวนอีกที
ก็คือ หนึ่ง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่กำลังท้าทายขีดจำกัดเดิมๆของชีววิทยา สอง แรงขับเคลื่อนทางอำนาจทั้งส่วนตัวทั้งระดับชาติที่อยากจะควบคุมชีวิต ควบคุมเวลา
ครับ
และ สาม การที่เราต้องกลับมาเผชิญหน้ากับคำถามพื้นฐานทางปรัชญาและจริยธรรม ว่าความเป็นมนุษย์คืออะไร ชีวิตที่มีความหมายคืออะไร
ถูกต้องเลยครับไอ้ความฝันเรื่องชีวิตอมตะหรือการยืดอายุแบบสุดขั้วเนี่ย มันกำลังขยับจากนิยายวิทยาศาสตร์มาอยู่ในขอบเขตของความเป็นไปได้จริงมากขึ้นเรื่อย
โดยมีทั้งรัฐบาลทั้งเงินทุนมหาศาลหนุนหลังอยู่
ๆ ใช่ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราอดคิดถึงอนาคตไม่ได้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง
พอจะมองเห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้ไหมคะว่ามีแบบไหนบ้าง
อาจจะลองนึกภาพกว้างๆสักสามฉากทัศน์หลักๆก็ได้ครับ
ค่ะ แบบแรก
แบบแรกที่น่ากังวลสุดก็คือการมาถึงของชนชั้นอมตะที่เราคุยกันไป
ค่ะ คือเทคโนโลยีแพงเข้าถึงยาก คนรวยยิ่งรวยยิ่งมีอำนาจยิ่งอายุยืน
ใช่ครับสังคมจะเหลื่อมล้ำแบบสุดขั้ว โครงสร้างอำนาจเดิมก็จะยิ่งแข็งแกร่งถาวรมากขึ้นไปอีก
ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ แล้วแบบที่สองล่ะคะ
แบบที่สองก็อาจจะดูมีความหวังขึ้นมาหน่อยคือการเข้าถึงอย่างเท่าเทียม
คือทำให้เทคโนโลยีนี้มัน democratize หรือกระจายสู่คนส่วนใหญ่ได้
ใช่ครับอาจจะด้วยนโยบายรัฐการลดต้นทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าทุกคนเข้าถึงประโยชน์จากสุขภาพที่ดีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นได้มันก็อาจจะเป็นผลดีต่อสังคมโดยรวม
แต่แบบนี้คงต้องมีการกำกับดูแลออกนโยบายกันยกใหญ่เลยนะคะ
แน่นอนครับต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่มากๆเลย
แล้วแบบที่สามล่ะคะ
แบบที่สามก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันคือการปฏิเสธทางสังคม
คือสังคมไม่ยอมรับเทคโนโลยีนี้
อาจจะเพราะข้อถกเถียงทางจริยธรรมศาสนาหรือความกลัวผลกระทบที่คาดไม่ถึงมันรุนแรงมากจนเกิดการต่อต้านในวงกว้าง
ค่ะ
สุดท้ายเทคโนโลยีพวกนี้อาจจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดใช้ได้แค่ในทางการแพทย์เพื่อรักษาโรคจริงๆเท่านั้นไม่ใช่เพื่อการยืดอายุแบบสุดโต่งตามความต้องการ
อืม ก็เป็นไปได้ทั้ง สาม แบบเลยนะคะ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน มันชัดเจนว่าเรากำลังอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย ที่วิทยาศาสตร์กำลังตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดของชีวิต ของความตาย ของความเป็นมนุษย์
ใช่ครับและนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือถ้าวันหนึ่งวิทยาศาสตร์มันทำให้เราสามารถเลือกได้จริงๆว่าเราจะไม่แก่หรืออาจจะถึงขั้นเลือกที่จะไม่ตายได้
ค่ะ
นิยามของชีวิตที่มีความหมายสำหรับสังคมเราสำหรับตัวเราเองมันจะเปลี่ยนไปไหมหรือสุดท้ายแล้วมนุษย์เราก็จะยังกลับไปโหยหาคุณค่าในความจำกัดในวงจรธรรมชาติของชีวิตการเกิดแก่เจ็บตายและการเผชิญหน้ากับความตายอย่างที่เราเป็นมาตลอดประวัติศาสตร์
ที่ทิ้งท้ายได้ชวนคิดมากๆเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ของเราในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ